สิ้นสุดการรอคอยสักทีนะครับผมลูกค้านะครับผม ชิมาโน่ เอฟ เอ็กซ์ ซี สามพัน เข้ามาแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับผมโอเคครับผมครับสวัสดีครับสินค้าจากร้านพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผมวันนี้ก็มีรอกเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นรอกชิมาโน่นะครับผม เอฟ เอ็กซ์ นะครับผม ซี สามพัน ได้เข้ามาสักทีนึงนะครับผมตัวนี้ขายดีจริงๆนะครับผมลูกค้าโดยส่วนมากจะจัดกันคนละประมาณ สามถึงห้า ตัวโดยปกติเลยนะครับผมตัวนี้ขายมานานมากเลยนะครับผมตัวนี้มีอายุประมาณเป็นสิบปีเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมแต่ก็ยังขายได้ดีอยู่เลยนะครับผมของขาดตลาดเรื่อยๆนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวเบอร์ ซี สามพัน นะครับผมลูกปืนนะครับผมสองบวกหนึ่งตลับนะครับผมเบรกอยู่ที่ แปดจุดห้า กิโลหรือ สิบห้า สิบเก้า ปอนด์นะครับผมรอบห้านะครับผมตัวนี้แน่นอนเอาไปลงปลานิลเนี่ยก็คืองานของเขาโดยปกติเลยนะครับผมหรือใครจะไปสวายแข่งก็ได้งานทะเลอะไรได้หมดเลยนะครับผมสำหรับเบอร์นี้นะครับผมงานหน้าดินนี่ก็คือเป็นพวกงานปลานิลนะครับแถมเจอพวกปลายี่สกปลานวลจันทร์ไซส์สิบก็ยังเอาไหวเลยนะครับผมตัวนี้เพราะว่าเขาเป็นของของค่ายชิมาโน่นะครับผมตัวนี้แน่นอนรอกตัวนี้นะครับผลิตที่ประเทศมาเลเซียด้วยเลยนะครับผมไม่ใช่ไชน่านะครับผมไม่ใช่ไชน่าตัวนี้จะเป็นผลิตที่มาเลด้วยนะครับผมรอกตัวนี้เข้ามาประมาณสามสิบตัวนะครับผมก็เลยสั่งมาเยอะๆเลยนะครับผมตัวนี้สามสิบตัวเนี่ยนะครับผมเอามาจำหน่ายกันสินค้าอยู่ในตะกร้านะครับผมแถมมีใบรับประกันครบเลยนะครับผมนะครับผมเปลี่ยนซ้ายเป็นขวาได้ปกตินะครับผมรอกตัวนี้นะครับผมนะครับสินค้าจากร้านพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผมโอเคครับผมครับสวัสดีครับ